สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OPOL Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้แอดมีข่าวอะไรบางอย่างที่มันเป็นข่าววงในพอสมควรเนี่ย มาฝากเพื่อนๆกันแล้วกับงาน Olympic ที่เกิดขึ้นนะจ๊ะว่าน้องลิซ่าของเราทำไมไม่ปรากฏตัวตอนนี้แอดรู้สาเหตุเป็นที่เรียบร้อยจะมาบอกแถลงไขกัน เพราะว่าน้องลิซ่าของเราอยู่กับผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็มีอีกเบาะแสหนึ่งด้วยที่บ่งบอกและเป็นการย้ำชัดขึ้นไปอีกว่าน้องลิซ่าของเราอยู่ที่ Olympic แน่นอนจากในเมื่อวานนี้นะ แต่วันนี้ไม่มั่นใจเนาะก็จะเป็นข่าวที่อาจจะมีความแบบคนเพิ่งมาลงเพราะเขาไม่อยากลงตอนที่น้องลิซ่าไปถึงแบบ real time ไงเป็นการให้เกียรติอะไรก็ว่าไปนั่นแหละจ้ะอ่ะเรามาดูเบาะแสแรกกันเลยดีกว่า เขามีการปล่อยภาพน้องของพ่อเฟเดริกของเรากับสะใภ้นะจ๊ะเอากับน้องสะใภ้สิเนาะเอาต้องพูดให้ถูกเพราะเมื่อวานแก๊งกบก็ยังเข้าใจผิดเลยทุกคนเพราะหน้าเขาเนี่ยหล่อเหมือนกันทั้งคู่ไงล่ะเอออ่ะโดยมีภาพสองภาพไม่ว่าจะเป็นภาพเรือสำราญนะจ๊ะที่วิ่งอยู่กลางแม่น้ำที่ใหญ่มากๆในฝรั่งเศสแห่งหนึ่งที่น่าจะอยู่บริเวณงาน Olympic ที่มันมีแม่น้ำด้วยนะทุกคนใช่ไหมแล้วก็ตัวเปิดงานก็จะมีวิดีโอซึ่งแอดก็ไม่ได้ตามขนาดนั้นนะจ๊ะโดยรายละเอียดเนี่ยหัวโพสต์เขาบอกว่างานพิธีเปิด Olympic เมื่อคืน ถ้าให้แอดเดาลิซ่าน่าจะอยู่กับคุณเฟรเดริกอาร์โนในโซน VIP ของครอบครัวนะ เพราะว่าเป็นวันสำคัญของครอบครัว ทุกคนมาพร้อมกันหมดเลยจ้า จึงไม่ปรากฏภาพลิซ่าผ่านสื่อ รอภาพน้องลิซ่าผ่านทาง IG ส่วนตัวของน้อง คิดว่าคงปล่อยภาพเร็วๆนี้ลิซ่าน่าจะอยู่ตามภาพที่ 2 เป็นภาพมุมกล้องเดียวกับพี่ชายอเล็กซานเดอร์น้องชายชอนของเฟเดริกอาร์โนนั่นเองนะจ๊ะที่น่าจะอยู่พร้อมกัน ซึ่งคาดว่ารวมถึงเฟเดริกด้วยนั่นเองนะแน่นอนถ้าลิซ่าอยู่ที่นั่นก็ต้องอยู่ด้วยกันนะจ๊ะเขาเป็นเพื่อนแล้วก็กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน นี่นะเขาเรียกว่าให้สถานะแบบที่เหมาะสมในตอนนี้ที่สุดแล้วแอดใช้คำว่ากัลยาณมิตรที่ดีคือเหมาะสมที่สุดจ้าเขาบอกว่าภาพจาก IG คุณซิตอร์คือแฟนสาวของคุณชอนนั่นเองที่แอดบอกไปตอนต้นเนาะส่วนอีกเบาะแสหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะน้องลิซ่าไปถ่ายรูปแบบโจ๋งครึ่มกับคนคนหนึ่งที่เขาเป็นคนไทยนั่นแหละตอนแรกๆแอดนึกว่าเขาเป็นคนต่างชาติแต่เอ๊ะทำไมต้องถ่ายรูปด้วยกันนู่นนี่นั่น โดยคนนี้เขาชื่อ IG ว่า Toy Smith นะจ๊ะแต่ข้างล่างเนี่ยเขามีชื่อภาษาไทยอยู่และจริงๆใน IG Story เดี๋ยวแอดให้ดูอีกทีนึงนะเขาชื่อว่าบุตรรัศกรนะถ้าแอดอ่านไม่ผิดเนาะอ่ะก็ต้องขอ sorry นะจ๊ะถ้าอ่านผิดเนาะโดยล่าสุดนะจ๊ะเขาโพสต์ภาพที่แบบคู่กับน้องลิซ่าทั้งสองคนเลย แล้วเป็น3ภาพติดกันโดยเสื้อที่น้องลิซ่าใส่เนี่ยยังเห็นไม่ค่อยชัดว่าเป็นเสื้ออะไรยังไงนะจ๊ะแอดพยายามซูมๆเข้าไปเนี่ยก็แบบเอ๊ะเสื้อกีฬาหรืออะไรหรือเปล่านะก็ไม่มั่นใจแต่ว่าใน IG Story นี่คือชัดที่สุดแล้ว เพราะว่าเขาเองเนี่ยได้ไปร่วมอยู่ในงาน Olympic ด้วย เป็นไง นี่ก็เป็นการยืนยันแล้วจ้ะว่าส่วนหนึ่งที่น้องลิซ่าไปยืนในสถานที่ตรงนั้นเนี่ยต้องเป็นสถานที่ที่เป็น Olympic อย่างแน่นอนทุกคน เพราะว่าเขาเนี่ยไปเจอกันได้ยังไง ถ้าเกิดไม่อยู่ในงาน Olympic ใช่ไหม และมันมีมูลอย่างมากที่แอดกะไว้แล้วว่าน้องลิซ่าทำไมถึงรีบบินไปนั่นเองจ้า โดยพี่สาวคนนี้นะจ๊ะเขาก็ทำงานเป็นอาจารย์สอนบัลเล่ต์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นอื่นๆ อีกมากมายเลยนะในแขนงของต่างประเทศเพราะเขาเนี่ยอยู่ที่นิวยอร์กนั่นเองนะทุกคนนะ ปรบมือสิจ้ารออะไรใส่เต้นเขามาเจอกันทุกคน เออ นี่เป็นการยืนยันว่าน้องลิซ่าอยู่ที่นั่นก็รอภาพปล่อยได้เลยจ้าว่า มีภาพเมื่อไหร่แอดจะรีบนำมาฝากกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว ซึ่งอีกในส่วนหนึ่งที่เป็นการร้องเปิดงานรู้สึกแอดได้ยินข่าวแว่วๆมาผ่านๆตานะแอดก็ไม่ได้ไปติดตามขนาดนั้นพอไม่ใช่นอริซ่าแอดก็เลยไม่ได้สนใจแล้วก็คือนอริซ่าอยู่ไหนก็รายงานแค่นอริซ่าแต่ว่าเหมือนคนร้องเปิดงานจะเป็นแม่เซลินดิออนอะไรก็ว่าไปนะทุกคนนะแต่ก็ขออัดแทรกเข้ามาพอได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาตรงนี้นิดนึงเพราะทางด้านข่าวสำนักงานข่าวไทยอย่างคมชัดลึกทุกคนเขาบอกว่าเซลินดิออนเลดี้กาก้าเนี่ยร้องพิธีเปิด Olympic 2024 ลุ้นนอริซ่าของเรามีการโชว์พิเศษด้วยจ้าก็รอดูกันต่อไปนะจ้าตรงนี้ Oh my god ส่วนอีกเรื่องนึงที่อยากจะแทรกเข้ามามันเป็นภาพตลกภาพหนึ่งที่คนเนี่ยเขาแชร์กันอยู่บน Twitter นิดนึงนะแอดก็เห็นแล้วตลก โดยภาพนี้เป็นภาพที่คล้ายๆแบบเป็นการเปิด Olympic ตอนแรกๆอ่ะแล้วเขามีคนมาหิ้วกระเป๋าในส่วนของหลุยส์วิตตองอ่ะใหญ่มากๆ ซึ่ง <laughs> ก่อนหน้านี้ก็เห็นน้องลิซ่านั่งอยู่บนกระเป๋าในภาพถ่ายเนี่ยไม่รู้ใบเดียวกันหรือเปล่านะอาจจะคนละอันอาจจะคนละเซตคนละไซส์ก็ได้แต่ว่าเขาบอกว่าลิซ่าเธอมาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้สรุปก็มาจริงจ้า แต่ว่าไม่ได้มาในฐานะตรงนั้นก็มาในฐานะของการมาร่วมในโอกาสสำคัญในครั้งนี้ของครอบครัวเฟเดริกนั่นเองจ้าที่เป็นอะไรก็น่าจะรู้สปอนเซอร์ <laughs> ลิ้นพันไปอีกทุกคน เราก็มาลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะว่าจะมีภาพเพิ่มอะไรนั้น ปล่อยออกมาให้เราได้ชื่นอกชื่นใจกันมากเกี่ยวกับนอริซ่าเพราะว่าไปสถานที่สวยงามแล้วก็งานใหญ่ขนาดนี้น่าจะมีการปล่อยภาพนอริซ่าที่เป็นคู่กับสถานที่สวยๆแบบนี้มาให้เราได้ดูกันอย่างแน่นอนเลยจ้า อ่ะแล้วก็อีก 2 สถิติที่แอดมารายงานเพิ่มเติมกันสักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะสถิติแรกนะจ๊ะมาเริ่มกันที่ช่อง YouTube Rare Official ของนอริซ่าขึ้นอันดับที่ 1 ในหมวด K-pop ที่มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นรายวันมากที่สุดนั่นเองจ้าอยู่ที่ 17,900 นะจ๊ะแซง Stray Kids แซง Seventeen แล้วก็วงอื่นๆที่เห็นในภาพกันเลยนะทุกคนนะ ส่วนอันต่อมานะจ๊ะ เพลง Rockstar ของน้องลิซ่าของเราทะลุ 160 ล้านครั้งบน YouTube Music กันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเช่นกันจ้า แล้วเพื่อนๆคิดเห็นกับข่าวในคลิปนี้ยังไงกันบ้างจ้า มาพูดคุยเมาท์มอยกันใต้คลิปให้แอดได้วีดด้วยกันหน่อยนั่นเองนะทุกคนรอดูอยู่แล้วก็ก่อนจากกันไปก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่กด Super Thanks เข้ามากันด้วยนะจ๊ะ Love love you love you very so much for super thanks to me <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน มีอะไรแซ่บๆเจอกันใหม่แน่นอนจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวแซไปก่อนบ๊ายบายเด้อ